ฮะ
บอกให้ยัง
หัวเด่นมานี่
ผู้ให้มาบ่
ฮะ
ผู้ให้มาบ่
บ่โทรตอนเรียนแล้ว
นะ พญาดันเกียร์อะไรเนี่ย พญาดันถึงบ่ดันคืออะไร
เจ็ดสอง
พญาดันถึงบ่ดันคือ
อืม
ฮะทำไม
มันต้องดันข้าง
เออต้องดันข้างๆ
ๆนะ
<laughs> ดันสิมันหนักแม่นบ่
อืม
อ่า พ่อใหญ่จะได้ให้ร้านบอกว่า บ่ผ่านเลยแม่นบ่ นี่ดันอย่างนี้มันหนักครับมันต้องแซะทีละครึ่งไม้มีด แซะตั้งแต่ริมเนี่ย แซะไปแซะไป จะได้ไม่หนักครับ นี่ก็อาศัยว่ารถใหญ่
รถน้อยบ่อยู่หรอก
อืม นี่ปลาปะ
โอ้โห
มันสิมีไหนน้ำลายปะนี่ เอ็ม หกสองก็ ซ่อมได้สตาร์ทไปแล้วครับ ได้สตาร์ทช็อตแต่ระบบไม่รู้เป็นไรระบบไม่เป็นไร ถ้าแล้วนี่ก็ง่ายเลยบ่เดียว
นะ
ง่ายเลยบ่
แม่นหาเลย
ปีนี้ดินมีเยอะครับมีหน้าดินมีอะไรมีเยอะครับแต่ว่าบ่มีหม่องลง รถไถก็ปีละคันนี้ปีละแสนเจ็ดห้า อันนี้ไม่มีดอกรายเดือน ก็เอา แอล ห้าสิบ ตีเทิร์น ได้สี่แสน อ่าสี่แสนนี่ ติดหนี้รถคันนี้แปดแสนครับ ไม่นับสี่แสนนะ อ่าใครอยากเล่นก็ดูเอานะครับ ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ขับมันครับขับง่ายแต่แดกครับ แดกมาก แดกน้ำมันมาก เนื่องจากอะไรมันเป็นไฮดรอลิก shuttle มันเลยแดก แดกเพราะอะไร มันเป็นรอบเหมือนเกียร์ออโต้ มันต้องรอรอบ แต่มันไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ถ้าเลี้ยงเป็นแตะเป็นเนี่ยก็ คาดไม่ต้องไปแตะ ต้องดูจังหวะมันจังหวะมันจะหมดก็ยกใบมีดช่วยพะเยพะเยให้พานมันเหยียบแป้นคาดตลอดเลยแดน
อืม
ฮะ ให้แดนโชว์วะ แดนดันได้สัมพอใหญ่บ่ ฮะ
เป็นยังไง
ดันดินเก่งสัมพอใหญ่บ่
อืม
ฮะ
อืม ไล่ดินมันเป็น
อะไรที่เราเป็นโอ้ย
แต่คนโลกตายได้
แดนได้ดันมาเมื่อเช้า
เต็ม อืมไม่ได้ไม่เดียวเลย
เฮียหมูนะดัน
แม่น พี่มูให้ได้เข้าไปดัน
นี่ตัวนี้น่าเล่นไม่น่าเล่นก็ดูเอาครับ
เต็มละ มันเหี้ยเลย
มันข้อดีมันก็คือสบายครับสบายมันไม่เหนื่อยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ไถนานี่มัน ตัวใหญ่แรงถึง แต่เสียตรงดันดินครับเปลืองน้ำมันแล้วก็ไถดินหนืดเปลืองน้ำมันมาก อย่างห้าเจ็ดยิ่งหนักเลยห้าเจ็ด เอ่อตัวใหญ่เครื่องเล็กโคตรแดกน้ำมันอ่ะ ขับยากด้วย ต้องสัมผัสให้ได้ ตัวนี้ก็ดีหน่อย แต่ว่าเจอดินหนืดเปียกนี่กินน้ำมันครับกินมาก นะเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าเมื่อกี้ก็ สี่กองบ่ร้อยยี่สิบบาทครับ
สาม
ดันสามกอง
สามหรือสี่
สี่กอง
สี่
สี่กองร้อยยี่สิบบาทนี่ดันสามสิบบาทมาตั้งแต่
มาแล้ว
สิบกว่าปีที่แล้ว